อ่ะมาเริ่มกันดีกว่านะครับมาเล่นกัน เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอ อันนั้นจัดอุปกรณ์เล็กนึงก่อนนะ เงินหมดตัวแน่เอาทหารอย่างนี้ สงสัยต้องหาเงินให้ได้เยอะกว่าเดิมด้วย12แล้วเหรอ อ่ะยึดลังโจรก่อนแล้วกัน51โอเคมาแอตแทกกัน ตอนกลางคืนด้วย อ่ะมารอบนี้เป็นทีมนะ โอ้ เราจะแพ้ตรงนี้อีกแล้วนี่ น่าจะขึ้นภูเขาลูกนี้เลยนะ มุมมองเราขึ้นภูเขาลูกนี้ดีกว่า ไม่งั้นไม่รอดอ่ะ ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้มานี่อันนี้มานี่ อันนี้มานี่โอเค ประมาณแบบนี้แล้วกัน โอ้โหมืดด้วยโอเค ปืนกระสุนปืนใส่ยังใส่แล้ว90นัด ต่อ1หัว อ้าวลืมอัพเลเวลตัวเองอีก <laughs> ไม่เป็นไร ลืม mark เดี๋ยว mark ก่อน จุดตรงนี้โอเคเมืองอยู่นี่อ่ะ เดี๋ยวส่องรอบๆก่อนเผื่อมีอะไรมา ยังไม่เห็นอะไรนะตอนนี้ ทางนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวขอสั่งกองกำลังใหม่กัน มานี่ เผื่อมันขึ้นมาบนเขา สั่งกองกำลังทั้งหมดตรงขึ้นไปเลยแล้วกัน ตรงขึ้นไปเลย ตรง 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 โอเค อยู่ไหนกันวะมองไม่เห็นสักคน เจอแล้วเหรอ ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ เจอละ บุ้ม นัดแรก แจ้งเกิด นัดที่สอง แจ้งดับ แล้วก็นัดที่สาม ปึ้งเข้าไป โดนหัวเต็มๆมึงไม่ต้องไป มึงจะลุยทำไม ไอ้พวกนี้นี่ อย่าไปลุยดิ จะไปลุยทำไม เรายิงปิดฉากให้แล้ว เพื่อนเราเปิดฉากแล้ว มันแน่แบบนี้ บวกหนักแน่ 48 ต่อ 28 ตีเราหมดตีแน่ ตายแล้ว เห็นนะจ๊ะ เปิดแล้วดูแผนที่ก่อน อู้ กระจายเต็ม กระจายเต็ม ตรงนี้ยากแล้ว รอบด้านเลย เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงไหนวะ เจอละ จบ แม่นมาก ไม่เกือบโดน โดน หมอบลงใช่ไหม นี่แน่ โอ้โหแม่นเหมือนกันได้ทีมเรา ความแม่น100 กว่า 40อะ sniper 140ปึ้ง ไม่ตายส่งตาย ยิงให้เป็นไก่เลย จุดไหน มีใครอ้อมมาดักหลังไหมกลัวมากเลย มาแล้ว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 อยู่นิ่งๆที่เดิมก็ไม่เป็นไรเลยยิงไปเลย <laughs> หมดยังอุ้ยกดปิดทำไม ทางนี้มาทางนี้มา อ๋อข้างล่างมีคนดูอยู่ใช่ไหมโอเคดีมาก เฮ้ยมาแล้ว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  จบนั่นแหละ มาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วเราเห็นนะเราเห็นนะ ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้นี่เองไม่โดน ตรงนี้นี่เองไม่โดนสักนัด <laughs> ไม่โดนสักนัด ถ้าโดนนะโหสวยมากเลยเมื่อกี้ ไปไหนละ เอาทีมเรามาก่อน ดันทีมขึ้นมาข้างบน อันนี้อยู่ที่เดิมถูกแล้ว มึงไม่ต้องไปไกลมากนะ อยู่แถวๆนี้แหละนะ หรือว่าเราเอาพามาเอง รู้สึกเราเห็นอยู่คนหนึ่งมาอยู่ตรงไหนวะ เห็นอยู่คนหนึ่งนะตรงแถวๆนี้ อ้าว กลับมาลงกับเพื่อนแล้วเหรอ เดี๋ยวมาร์คจุดก่อนโอ้มี2กองเลย เคลียร์จุดนี้ก่อนแล้วกัน เจอละโอ้โหมาร์คเจอทันทีเลย เดี๋ยวเราจะเก็บทีละคน ตัวนิ่งๆเนี่ยเหมาะมาก เหมาะมากเลยอุ้ยติดต้นไม้ ต้นไม้ทำไมมันแข็งอย่างนั้นนะต้นไม้ ใครใช้ให้แข็ง นี่แน่ ยังไม่ตายยังไม่ตายอีกนัดหนึ่งนัดหนึ่งนั่นแหละ นี่แน่ headshot เฮกไปอีกหนึ่งช็อต หมดยังตรงนู้น ยังมีอยู่ยังมีอยู่ โอ้โหพอเรา mark เป็นแล้วโหง่ายมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยอันนี้มันเหมือนแบบที่เราเคยมาเร็วๆด้วยว่า แบบที่เราเคยเล่นแล้ว เดี๋ยวให้ทีมตรงนี้ให้ทีมนี้ป่ะ ทีมนี้มาตรงนี้ มานี่เลย ขึ้นมานี่ เราจะไปเก็บ ทางนู้นดีกว่าไหมวะ ไม่แน่ใจทางนี้มีเยอะไหมแต่ทางนู้นน่าจะมีเยอะไงเจอแล้ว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  เดี๋ยวนะทหารยังอยู่ใช่ไหม โอเคอยู่หมดทุกคน ไม่โดน โดนไม่โดน ทำไมความแม่นมันน้อยลงอย่างนี้ แม่นหน่อยเถอะนั่นแหละ แม่นหน่อยเถอะไม่โดนอีก กระสุนหมดเดี๋ยวกระสุนหมดแล้วค่อยเดินลุยเข้าไปเลย ปึ้งเข้าไป ปึ้งเข้าไปนั่นแหละ อยู่ไหนอีกนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โดนเข้าไปติดล่มไม่ติดโอเคดีมาก โหมองยากมากเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โดนนั่นแหละ มี ดึ๊บโดนเข้าไปไม่ตายอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง อยู่ไหนวะ นี่โดนตายโอ้โห โดน <laughs> เก็บเรียบเลยเก็บเรียบโอ้โหถ้าเป็นระดับยากนี่คือเราไม่รอดนะเนี่ยอย่างเงี้ยยิงอย่างงี้ไม่ได้หรอก มันเห็นเราหมด ยิงเข้าไปนั่นแหละ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนไม่มีอะไรแปลกๆไหม เราเห็นนะจ๊ะ เราเห็นนะจ๊ะไม่โดนมันติด ไอ้คนยืนอยู่นิ่งนี่น่ายิงมากเลย ยิงเข้าไปอีก โอ้โห มัน อย่างนี้สิมัน <laughs> นั่นแหละ ล่วงเลย ล่วงละนาวล่วงละนาวเป็นมะนาวเลย เปรี้ยวจี๊ดอยู่ไหนวะ ไหน AI ไปไหนมาละแล้วทางนี้หน่อยมีไหม ทางนี้เราไม่เห็นแล้วนะแต่ว่ามันมีอยู่อะในแผนที่มันมีอยู่ มานี่ละมานี่ละ มันหลบอยู่ทางนี้เอ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ โดนไหมมันจะโดนไหมเนี่ยไม่โดน ไม่โดนหรอกอันนี้ อ่ะเดี๋ยวกระสุนหมด ให้มันรอแถวๆนี้แหละเนาะ เดี๋ยวนะขอบังคับกองกำลังนิดนึง เอาไปทางนี้เลยให้มันตรงเข้าไปทางนี้หน่อยกันมันมาทางด้านทางนี้นะ เรากันไว้ก่อน กันมันมาทางด้านทางนี้มันจะได้แบบมีคนกันให้ด้วย โอเค ทีม2อะเก่ง ทีม2เก่งมากเพราะมันเป็น sniper หมดเลยนี่ไงเกิดใหม่แล้วถ้าเกิดใหม่ก็ยิงได้สิอย่างนี้สวยเลย สวยสิอย่างนี้ อันนี้ตายยังวะไม่รู้ตายยัง13คน โอ้โหเราไม่ได้สั่งกองกำลังลุยเลยนี่ ไหนว่าไหนนะ หาก่อน เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหหัวโดนอยู่ตรงนี้ยิงเลยนั่นแหละ เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้ เราเห็นนะจ๊ะเราเห็นนะจ๊ะอย่า <laughs> เราเห็นนะเราเห็นนะเนียนนะ ตรงไหนอีกนะหาดูก่อน หาดูก่อน มองแล้วแสบตา มันอยู่ตรงไหนอีกเดี๋ยวดูหน่อย ตรงนี้ยังมีอีก มันเดินไปทางนู้นแล้วรู้สึก ระยะกล้องเราไม่เห็นว่ะ นี่เจอแล้ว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  ตึกเข้าไปนั่นแหละโดนหัว เนียนเนียนเนียน เนียนได้โล่จริงๆเลยพวกนี้ มีไหม ถ้างั้นเดี๋ยว หาก่อน อ่ะเดี๋ยวเราบังคับกองกำลังกองนี้เลยนะ เราต้องให้ sniper อยู่ด้านบนกองกำลังนี้ก็มี sniper อยู่บางส่วน มานี่ นี่มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้แต่ว่าเรายิงไม่โดนหรอก อ่ะเดี๋ยวเราลุยเลยแล้วกัน10 คนละเราลุยเลย อันนี้ sniper อยู่ข้างบนอันนี้ก็เป็นตัวเก่ง เอาเดี๋ยวนะ รู้สึกแถวนี้มัน ถ้าลุยน่าลุยมันล่างดีกว่าแต่มันจะขึ้นบน อ่ะเดี๋ยวเราสั่งมานี่เลยแล้วกัน มานี่ นี่เจอละ เฮ้ยมันจะไปอีกทำไม โอเคเจอแล้วเตรียมตัวยิงยิง ตาย ยิงตาย เรารู้หลักการปืนนี้แล้ว ขึ้นได้ไหมเนี่ยเนี่ย ขึ้นได้ โอ้แต่นี่ยากนะเนี่ย ไปลุยเลยดีกว่า อุ้ยไม่น่าลงแรงเลย อันนี้น่าจะโดนศึกหนักเลยตัวนี้ เดี๋ยวรอให้มันมาให้หมดก่อน มาเดี๋ยวเราเข้าไปลุยเลยนะ โดนตีนหนักแน่นอน ลืมใครปะไม่ได้ลืมใครใช่ไหม เจอละ ปัง ชง โอ้โห ยิงหมดเลยเหรอ เดี๋ยวขอเป็นไปตรงนี้ อ่ะลุยเลยมา โชะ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 มานี่ นั่นมาละ โอ้โอ้โอ้กลับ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 เดี๋ยวตาย อีกหนึ่งแล้วตรงนี้ อ่ะเอาทหารลงมาเลยมา ลงนี่เลย ลงนี่เลยมา หาไม่เจอมันอยู่ตรงไหน มันชอบติดไอ้เนี้ยเส้นนี้อันตรายมากเลย ไหนวะ มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย มันแอบอยู่ไหน อ๋อไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เจอแล้วเออป่ะไม่ใช่ ไหน อยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้ว จบแล้วโอเค เฮ้ย <laughs> โอเคโอเคโอ้โหได้เยอะได้เยอะดีอ่ะเดี๋ยวก็ทหารก็อัพหมดละเงิน 89,000 นี่ไม่พอหรอกนะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บพวกปืนก่อนโอ้โห ได้นาฬิกามาด้วย ปืนนี้เยอะแล้วอ่ะไม่เอาอ่ะ เฮ้ยแต่มันแพงนะขายแพง โอ้กางเกงนี่สำคัญเลยสำคัญ เดี๋ยวนะเอากระสุน โอ้โหมันไม่ได้ขายเลยอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรของเต็มไม่เป็นไรไม่เป็นไร ของมันเต็มตัว อันนี้อะไรนี่ชิป เอาที่จำเป็นแล้วกัน โอเคพอละอ่ะ ได้ละเดี๋ยวเราเอาคลิปลงก่อน น่าจะไม่น่าจะมีอะไรละ ที่จริงเราอยากได้อันนี้นะเดี๋ยวเอาอันนี้ออกดีกว่านะ เราอยากได้อันนี้มากเลย เพราะว่า กางเกงเอากางเกงอยู่ไหน พวกเสื้อพวกอะไรอย่างเงี้ย จับให้หมดไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> เป็นศัตรูทั่วแมปแน่นอน โอเคพอ เดี๋ยวขอดูอันนี้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวดูอีกนิดนึงแล้วพอละ อัพเป็น เอจิหรือข้างบนดีวะ ข้างบนมันเกี่ยวกับ อะไรที่อย่างอะจำไม่ได้ อันนี้แล้วกัน อัพเข้าไปอันนี้เข้าไปหนึ่งโอเค อัพ machine gun โอเค โอ้จริงด้วยเพิ่มอันนี้มันจะเพิ่มความแม่นยำของตัวนี้นะ 77% ละความแม่นยำ โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยน เสื้อ เมื่อกี้เสื้อเจออันดีอยู่ นี่เสื้อโอเค เอ้ยอันนี้ดีกว่าอยู่ดีโอเคอ่ะ โอเคเอาใส่อุปกรณ์ให้พวกนี้ก่อน อัปเกรดอ่ะ อัปเกรด โอ้โห 20,000 โอ้โห 19,000 หมดตังเลย เดี๋ยว auto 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 โอเค ใส่มั่วปะเนี่ย รู้สึกเหมือนมันใส่มั่วให้เราเนี่ยรู้สึก auto ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันใส่ ปืนมั่วให้หมดเลย โหอันนี้อัตราแม่นยำน่ากลัวมาก 140% แต่อันเนี้ย ต้องเป็นลูกซองมันถึงจะแม่น แต่ก็ดีนะที่เราดูก็ดีนะ ไม่ได้แย่นะนี่ 91% สงสัยต้องไปหาช็อตกันมาใส่ให้เพิ่ม อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวพอก่อนนะครับไม่พบเจอกันนี่มัน33 นาทีแล้วนะคลิปมันยาวมากแล้ว เอ้ยนี่ไงยังไม่ได้ใส่เลยใส่ก่อนโอเคเอ้ยไม่เอา ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบมันแปลกๆอันนี้แหละดำๆดี โอเค อ่ะพอ save เกม